การแข่งขัน All Star Futsal Festival ได้เริ่มต้นขึ้นแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะทีมชาติไทยพบกับทีมชาติอียิปต์เป็นการอุ่นเครื่องและกระชับมิตรก่อนที่จะเริ่มต้นการแข่งขันฟุตซอลเวิลด์คัพ สองพันสิบสอง ที่กรุงเทพมหานครได้รับเกียรติเป็นเจ้าภาพค่ะ ถึงแม้ว่าสนาม Bangkok Futsal Arena จะต้องเลื่อนการส่งมอบสนามให้กับฟีฟ่า เนื่องจากวัสดุปูพื้นสนามไม่สามารถส่งมาถึงประเทศไทยได้ทันตามกำหนดวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมา แต่กรุงเทพมหานครในฐานะเจ้าภาพการแข่งขันฟุตซอลเวิลด์คัพ สองพันสิบสอง ยังคงเดินหน้าจัดการแข่งขันฟุตซอลนัดกระชับมิตร All Star Futsal Festival เปิดให้ประชาชนเข้าชมการแข่งขันฟรีถึง ห้า นัดพิเศษ ซึ่งมีการเชิญทีมชาติฟุตซอลระดับโลกมาร่วมอุ่นเครื่อง พร้อมกับจัดถนนสายวัฒนธรรมและการแสดงดนตรีจากชาติที่เข้าร่วมการแข่งขันได้แก่ทีมชาติอียิปต์ ทีมชาติปานามา ทีมชาติหมู่เกาะโซโลมอน และทีมชาติออสเตรเลีย โดยนัดเปิดสนามทีมชาติไทยพบกับทีมชาติอียิปต์ เกมเป็นไปอย่างสนุกสนานให้ผู้ชมได้ลุ้นกันตลอดเกม ทีมชาติไทยมีโอกาสทำประตูได้ก่อนใน สอง นาทีแรกของการแข่งขัน แต่อียิปต์สามารถตีเสมอได้ ตลอดเกมการแข่งขันทั้งไทยและอียิปต์ผลัดกันทำประตู สุดท้ายไทยสามารถเอาชนะอียิปต์ได้ก่อนหมดเวลาการแข่งขันเพียงไม่กี่วินาทีด้วยสกอร์ สี่ต่อสาม เกมการแข่งขันนัดนี้สร้างความสนุกสนานให้กับแฟนฟุตซอลชาวไทย ทั้งเกมการแข่งขันที่สูสี ที่บางช่วงอาจมีการประทะกันบ้าง แต่สร้างความประทับใจในฐานะชาติเจ้าภาพการแข่งขันฟุตซอลเวิลด์คัพ และได้เข้าชมแมตช์กระชับมิตรระดับโลกที่กรุงเทพมหานครจัดให้เข้าชมฟรี
ก็มันมากครับ ตื่นเต้นเร้าใจ ครับ แล้วก็สูสีทีมอียิปต์เขาก็ความสามารถเฉพาะตัวสูง
ก็มันนะครับ ขอให้มาเชียร์ฟุตซอลกันเยอะๆนะครับ ฟุตซอลโลกวันหนึ่งพฤศจิกาครับ ขอให้มาเชียร์กันเยอะๆ
ก็ดีสำหรับประเทศไทยนะคะ เผื่อมีการท่องเที่ยวอะไรกับประเทศไทยก็จะดึงรายได้เข้ามาในกรุงเทพได้ค่ะ ประเทศไทยได้ค่ะ
ก็ก็ดีใจครับที่กรุงเทพเข้ามาร่วมจัดการแข่งขันในครั้งนี้ก็อย่าง friendly match ก็จัดได้โอเคแล้วครับ ก็คือก็เหลือในเรื่องของชิงแชมป์โลกครับเราคือพวกผมก็อยากซ้อมสนามจริงสักครั้งหนึ่งครับคือตอนนี้เรายังไม่ได้ซ้อมเลยครับ ก็คืออยากมีถ้ามีโอกาสก็อยากซ้อมสนามจริงอะครับ
จบการแข่งขัน All Star Futsal Festival ในวันแรกทีมชาติไทยสามารถคว้าชัยชนะจากประเทศอียิปต์มาได้ด้วยสกอร์ สี่ต่อสาม นะคะ ส่วนในวันจันทร์ที่จะถึงนี้ กรุงเทพมหานครยังคงเปิดที่นั่งฟรีให้กับคุณผู้ชมที่สนใจเข้ารับชมการแข่งขัน ระหว่างทีมชาติไทยกับออสเตรเลียที่อาคารกีฬาเวทสอง เวลา สิบแปดนาฬิกาติดตามชมกันได้นะคะ จากกฤษกุหลาบคีรีถ่ายภาพ Nitirath Buachan ทีมข่าวระวังภัยรายงานค่ะ